พรุ่งนี้มีปิดปรับปรุงอัปเดตแพทช์ใหญ่นะ อย่าให้กูเห็นคอมเมนต์ประมาณว่า พี่พี่พี่ครับทำไมเกมหนูเข้าไม่ได้ไอ้สัตว์กูสอกสั้นกูบอกว่ามันปิดปรับปรุง ไม่พอเดี๋ยวมันจะมีต่อด้วย แล้วมันเปิดเข้าเกมได้กี่โมงไอ้สัตว์มันก็ประมาณ9โมงหรือประมาณบ่าย2บ่าย3นั่นแหละไอ้เหี้ยส่วนเวลาชัวร์ๆไม่มีใครรู้หรอกมันต้องคอยเข้าในช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย2เป็นต้นไป เดี๋ยวเข้าได้ก็มีคนมาบอก เดี๋ยวพาไปสรุปรายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือแพ็ค epic ที่จะเข้ามาก็จะเป็นแพ็ค200 ตัวเหมือนเดิมตามสูตรนะ ก็จะเป็นแบ็คแฮม Visionary Pass กับ Edge Crossing แล้วก็ยานโคเลอร์นะ จอมเคกอยู่แล้ว Bullet Header กับ Phenomenal Finishing ต่อมาในส่วนของการ์ดเขียวการ์ดม่วงก็จะมีการ์ดม่วงเอ็มบัปเป้กับวิตินยานะที่เขา spoil ออกมา แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการ์ดเขียวจะเป็นเนม่า JR กับอีซักเปิดซิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 1 ลูก อีกหนึ่งตัวที่น่าจะมาก็คือน่าจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสแต่ว่าเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าตั้งแต่ 18 ธันวา ซึ่งก็คงยังไม่ได้มาเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่า อาจจะต้องรอดูมาพร้อมสกิลพิเศษใหม่ ต่อมาเป็น epic ที่จะเพิ่มเข้ามา epic 30 ปีนะ 4 ตัวก็จะมีสตีฟแม็กมานามาน แล้วก็จอห์นโอเชีย แล้วก็ฟิลิปกูกู แล้วก็จะเป็นของมิลานลิกาโดเฟอร์รี่ก็ยังไม่รู้ว่าแพ็คแต่ละแพ็คจะเข้ามาเมื่อไหร่ เหมือนใบ้ไว้ก่อนว่าไอตำนานที่จะมาเข้ามาร่างแรกก็จะมีไอสี่ตัวนี้แหละ แล้วก็จะมีโคตรตำนานอย่างเอลฮัจจิดียุบเข้ามาด้วยแต่เหมือนจะเป็นแพ็คของแอฟริกามั้งอะไรสักอย่างอะผมไม่แน่ใจ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตำนานใหม่ แล้วก็จะมี Showtime อันนี้หลายคนน่าจะชอบนะแพ็คฝั่งซ้ายเขาบอกว่า 900 ทองแรกนะในการกดอะจะการันตี Showtime ออกมาตัวหนึ่งซึ่งแปลว่ากด 900 แม่งต้องมาสักตัวตัวใดตัวหนึ่ง ไม่รู้จะเป็น Showtime ที่น่าสนใจหรือเปล่า ไอ้เหี้ย Showtime เจลีกไปเนี่ย แล้วก็ทางด้านฝั่งขวาจะเป็น Daily Free Draw แปลว่าเท่าที่อ่านนะ จะเป็นการเปิด Showtime เนี่ยไอ้แพ็คลุ้น Showtime เนี่ยเหมือนจะมี 30 ตัว เปิดฟรีทุกวันนะที่ login อ่ะไม่รู้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แต่เหมือนเราจะได้สุ่มทุกวันอ่ะน่าจะเป็นในช่วงกิจกรรม อาจจะเป็นช่วงกิจกรรมคริสต์มาสหรือเปล่าอาทิตย์2อาทิตย์หรืออะไรอย่างงี้สักอย่างไม่แต่ว่า 30 ตัวน่าจะเป็นแพ็คไม่ลดแล้วก็ในเรื่องของโค้ชใครที่รอมันจะมา 2 ตัวนะก็จะมีโรนันคูมันคูมันเนี่ยน่าจะเป็นโค้ชซื้อ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นเชเนโรกาโตโซอันเนี้ยกาโตโซน่ะน่าจะมาในกิจกรรม ก็น่าจะมาพรุ่งนี้แหละ ดูมันจะมีให้ซื้อด้วยไอ้ point ที่เป็นตัว C อันเนี้ยน่าจะเป็น point ของกิจกรรมอันใหม่เนี่ยซื้อด้วย 160 point อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะบางคนยังหาข้อมูลอยู่ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีแพ็คอะไรน่าสนใจก็จะได้มาเปิดให้ดู แล้วก็ถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังและที่สำคัญอย่าลืมนะกูขอไลน์คอมเมนต์ว่าเข้าเกมได้กี่โมงครับประมาณนี้ครับจุ๊บๆหวานเจี๊ยบ